โอ้ยแม่นยังเด้นี่ทางน้องน้องน้ำตะกี้เจ้าก็ไปไปหาแบบซี่บ่
โดย
โอ้ได้ยอดใหญ่ซำนี่บ่
ได้อยู่
ได้อยู่เนาะมีบ่ยอดสำคุนี่
มี
<laughs> ยอดสำคุ
เป็นตาแซ่บเนาะ
แม่นๆปานให้คอยยำดูคอยสิลองเบิ่งมันสิหวานซำใดแน่ อ้าวหวานได้
หวานบ่
กินได้ไดจะซีเบิ่งไหม
บ่แหละ
บ่อยู่คือน้ำไม้เพกจะเคยกินบ่แกงหน่อไม้ก็ขึ้นสู่เวทีเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเนาะ
จะเลอะมัน
<laughs> ทางอันแม่ครัวเฮาป้อหลายคนมีหยังแน่นี่นี่มีหยังอันนี้ โอ้ละคร <laughs> บ่แม่นหนัง <laughs> ละครละครมีเฮ็ดหูหูหนูบาดนี้เนาะ <laughs> หูหนูหูหมูบาดนี้เอ้า อ่ะน้องพี่น้องหลังจากทางบ่าวน้อยน้องพี่น้องได้เข้าไปหาทางครอบครัว อ่าน้องทายน้องไม้เพิ่นว่าสถานเนาะตอนนี้กำลังอ่าทางบ่าวน้อยสิเอาหน่อไม้ไปให้ทางอ่าสาวหลาน้อยเพิ่นต้มว่าซั่นจ้ะน้องพี่น้องเนาะ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนน้องพี่น้องบ่ว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกลวันนี้ก็มาพบกับบ่าวน้อยเชียงรายคือเก่าคือเดิมน้องพี่น้องเนาะเอาพี่น้องตอนนี้ก็ใกล้สิเที่ยงแล้วว่าซั่นจ้ะเนาะ <laughs> ก็มื้อนี้ก็บ่าวน้อยก็สิได้อ่ากินแกงหน่อไม้หรือว่าต้มหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะบ่าวน้อยก็คิดอยากอ่าหลายมื้อแล้วพี่น้องเนาะหลังจากขึ้นมาแต่หาทางไอ้แก้วไปวันเพิ่นว่าซั่นจ้ะเนาะมื้อนี้ก็เลยมีโอกาสพี่น้องได้หน่อไม้ถุงหนึงแล้วทางอ่าทางอันแม่น้องไม้เพิ่นเอาให้ทางบ่าวน้อยเนาะก็เลยว่าสิไปให้ทางอ่าสาวหลาน้อยเพิ่นแล้วก็น้องน้ำเซเพิ่นเนาะพี่น้องก็ยังบ่ได้เข้าไปเยี่ยมไปยามทางน้องเซเพิ่นมื้อนี้ก็เลยเพิ่นมาลิ้นนำสาวหลาน้อยก็เลยว่าอ่าสิให้เพิ่นแกงหน่อไม้เลยว่าซั่นจ้ะเนาะต้มหน่อไม้อ่าไปซะพี่น้องก็บ่ว่าระยะห่างเดียวเฮาไปเบิ่งอ่าทางอ่าน้องๆเพิ่นเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่ว่าซั่นจ้ะเนาะพี่น้องเนาะไปซะพี่น้องไปหาเพิ่นกันเลย อ่านี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ เรือนซานทาง ศาลาน้อยเพิ่นผู้ กำลังเฮ็ดขมุกขมุมอยู่พี่น้องเนาะ โอ้โธ่
ไฟกระเรงเลยแล้วเจอค่ะ
อ๋อสบายดีสบายดีทางนี้โอ้โธ่ดังพื้นดังไผเป็นที่เรียบร้อยกำลังอันเชือดหน่อไม้อยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> น้องเข่าบ่โอ้
นึ่งข้าวนี่ข้าวหมด
โอ้โหแม่นยังเด้นี่ สิหนังงัวบ่
นั่งนั่งนั่งงัวซื้อซื้อเขาจะมาขายเวลาบ่มีอาหารสบาย
โอ้ โดยโดยแม่นแม่น กำลังเชือดหน่อไม้อยู่พี่น้องเอ้ยโอ้หน่อไม้ก็มีแต่ยอดขาวๆยามนี่ฝนตกฝนลงแล้วว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ๋อโต <coughs> เบิ่งปอโตยอดยอดเดียวน่ะคือทางเพิ่นได้น่ะยอดส่ำขานี่ส่ำว่า กินแกงแกงยอดเดียวก็กินบ่เบิด
ไปเอาเก่ง
<laughs> ฮะ
ยังมันทุก
เอาแกง อ๋อเอาเอาแกงเฮ็ดได้ก็ได้เอาจัดไปเลย
ยามันบ่พอมันแก่เด็บัดเขาปอกมาแล้วมันแบบเหี่ยว
โอ้ อ๋อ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  โดยโดย เอาแล้วแต่สะดวกพี่น้องเลยเนาะ เฮ็ดอะไรก็ได้ โอ้ทางน้องไม้เพิ่นก็มาซอยเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนำทางน้องน้ำเซเพิ่นก็มาเฮ็ดกินนำ
ไข่ต้มมะพร้าว
อือฮึทางน้องน้องน้ำตะกี้เจ้าก็ไปไปหาแบบซี่บ่
โดย
โอ้ได้ยอดใหญ่ส่ำนี้บ่
ได้อยู่
โอ้ ได้อยู่เนาะมีบ่ยอดส่ำคุนี่
บ่มี
<laughs> ยอดส่ำคุ <laughs> โอ้แล้วคันได้ยอดส่ำคุจะสิส่ำใดแบกมาบ่ได้นะ
ไม่ครับได้
<laughs> ยอดส่ำคุ สาวละน้อยเด้ซะสาวละน้อยเคยบ่ได้
เคยชมพูชมนี่เคย
เออ
ได้อยู่
โอ้ทางน่ะสบายดีเด้อทางน่ะเด้อทางแม่ครัวแม่หนึ่งเข่าเฮาไปหน่อยเนาะแม่ครัวหนึ่งเข่า
เยอะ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 ง่ายขึ้นน้อยก็
อ่าหลายแผนกไปเลยเนาะ เออ
น่ะเลือดนี่เลยปะ เลือดนี่เลย
ทางน่ะแผนกหนึ่งเข่า
กะกะ
ทางนี้แผนกอันเชือดหน่อไม้อืม
กินตอนเที่ยงแซ่บเลย
ไหน
อ๋อมีแต่ยอดใหญ่ๆ
ใส่ผักขาหอม
แม่นๆใส่ผักคะหอมๆเอ่อใส่ผักเสริมพร้อมอะไรบ่แม่นได้ผักเสริมเนาะแม่นแนว
เสริมเสริมเสริม
กินลาบ <laughs> กินกับลาบกับก้อยเนาะผักเสริมเนาะ
ใส่ได้ได้ เสริมใส่แกงหน่อไม้
เออมันก็คนละเหนือกแล้วมันลาบหน่อไม้อะไรแบบนั้น
แซ่บคนละแซ่บคนละอย่าง
<laughs> เออแซ่บผู้เดียวข้อยซะเนาะแบบนั้น <laughs> กินนำบ่ได้แหละแบบนั้นข้อยก็ได้ผีบ้าบ่เนาะไปอันผักเสริมใส่แกงหน่อไม้ <laughs> เออ
ใส่ลาบไข่แน่
ลาบไปแหน่
ใส่แกงหน่อไม้ กินข้าวแล้วต้มหน่อไม้แกงหน่อไม้
<coughs> อืม
แล้วไม้ซุปไข่ใส่ได้อยู่
อ้อ ซุปหน่อไม้เนาะแม่นแหละ
หน่อไม้ได้แซ่บเลยแซ่บเลยใส่ผักเสริม
ซุป อ้าวซุปหน่อไม้ผักเสริมมีซะบ่ข้อยเว้าไปเล่นก็มีอีหลีนะนี่ฮะ <laughs> มีอีหลีบ่
เอาต้มหน่อไม้แล้วก็เอาซุป
โอ้ มาซุปใส่ผักเสริม
แม่นแซ่บ
เอาเลย ข้อยบ่เคยแต่ข้อยเว้าเล่นแต่มีอีหลีนี่เนาะนี่
แม่นี่
มีอีหลี
มันแกงบ่ได้
เออ แกงหาแกงบ่ได้แม่นข้อยเว้าเล่นซื่อๆแต่ว่ามันมีอีหลีน่ะเอาผักเสริมใส่หน่อไม้น่ะ
เพื่อนน้องมักเอาอันนั้น
ฮะ
จีจีมะเขือจีมะเขือแล้ว ต้มหน่อไม้สุกแล้ว ตำกับมะเขือแซ่บ
โอ้มีเสยเนาะ
แซ่บ กินตลอดมะเขือกับหน่อไม้นี่
อ๋อ
ตำหน่อไม้ใส่มะเขือแซ่บหลาย
อืม แม่นแล้วแม่นแล้วหาก็สิเคยได้ยินอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยผักเสริมใส่หน่อไม้ <coughs> แต่ก็มีอยู่แล้วก้อยลาบ
อืม
<laughs> ใส่หลายส่ำใดแหละโอ้ครึ่งคุน้อยเลยเนาะ
ได้
แม่นจะไหนช้างเพิ่นก็อยากกินนำเด้
เด้อ
โอ้แม่นแล้วแม่นแล้ว
ก็เลยแกง
สร้าง
โอเคโอเคจัดไปเลย
ลาย
แล้วแต่แม่ครัวเฮาพี่น้องเนาะ
<laughs> เด้อ
เออมีแต่แม่ครัวบ่มีพ่อครัวอยู่นี่เนาะ
แม่บ่มี
บ่มีมีแต่
เออ
พ่อครู
แม่
เออมีแต่แม่ครัวอยู่นี่ <laughs> แต่พ่อครัวน่ะฮ้อยแฮ่งสิได้หลายกว่านี้แหละ อืม คักแต่ยอดมันขาวต้มก็จืดไวเนาะ
อืม
แม่
ก็แม่นยามแล้งโอ้มีแต่หน่อน้อยอะนะเนาะแหนงมัน ก็จำเป็นพี่น้องยามนะ ขมจะได้ก็ต้มให้มันจืด <coughs> ยามนี่โอ้หวานแล้วยามนี่
เอ้ย
ต้มแป๊บเดียวโอ้อ๋อแต่ยอดใหญ่ๆ
ไก่
โอ้โฮ
งานเห็น
โอ้เจ้า
แก่
กินดิบเจ้าว่าได้นี่ขาวคักแท้
แม่น เป็นตาแซ่บเนาะ
แม่นๆปานให้ข้อยยำดูข้อยสิลองเบิ่งมันสิหวานส่ำใดแหน่ อ้าวหวานได้
หวานบ่
กินได้ไดจะซีบังไหม
บ่แหละ
บ่จะคือน้ำไม้เผ็กจะเคยกินบ่น้ำไม้เผ็ก
จะเลยมัน บ่เคยกิน
กกเผ็กเด้ตะกี้ขุดมันเป็นหนอนขาวๆอยู่ซี่อ่ะ
บ่เคยกิน
เขาเจ้าผู้มักนะกินเขากินดิบได้ได้หน่อไม้นี่เลย
กินดิบได้ได
ได้
ขนาดอันงัวควายยังบ่เบื่อเฮาก็บ่เบื่อกันเลย
แม่
แม่น
เนาะ
แม่
<laughs> แต่ว่างัวควายเบื่อจะเบื่อ
จะเจ็บหัวซื่อ
ตอนแต่มันขมซื่อๆเนาะน้องน้ำเนาะ
ๆแม่น วินหัว
วิหัวนะ
โดย
มันเมาเด้เขากินได้แต่มัน
เออ
มันเมา
เมา
อันนี้อะไร
แม่น
แม่น
เฮากินดิบเด้
โอ้เคยกินแล้วบ่ซะ
เฮาเฮาได้ยินเขาเจ้า
บ่ ได้ยินเขาก็จะเว้ากัน
โอ้
กินลายเด้กินกินหน่อ
ผู้ใหญ่เว้า
โอ้สงสัยเพิ่นเพิ่นเคยกินแล้วเป็นยอดมาแล้วนี่เบิ่งนี่เนาะ
ไม้ลาย
แม่น
บ่ค่อยกินบ่หลายบ่เมาดอกซำนี้เนาะ
แต่ที่แบบ บางตัวเสียจาลูก
เออ
อะบางเปล่าหาเนี่ยจักอะ
บางตัว จะบางตัวจริงแล้วบางตัวไป
บ่เป็นหยังดอกพี่น้องกินซำนี้
อะไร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 โตใช้อยู่ใหญ่ โต
โอ้หวานเด้
หวานบ่สิกินอีกสิปาดอีก
บ่พอแล้วขอชิมฮู้รสชาติเพราะว่าข้อยมักชิมมักลองพี่น้องเอ้ย คือสิบ่เมาดอกซำนี้คันเมาก็อย่าลืมปูดน้ำมาก่อนเด้อ
อืม <laughs>
<laughs> ลืมหามไปโรงหมอ
เมาบ่ฮับเด้อ
อืม บ่เป็นหยังให้อาจารย์หามไปก็ได้ <laughs>
<laughs>
โอ้แซ่บๆพี่น้องเอ้ยหวานๆ ฮู้รสชาติหน่อไม้แล้วบัดนี้กันนอกขาวแล้วหวาน อืม แสดงว่าแกงหม้อใหญ่หนึ่งเนาะ โอเคจัดไป
กูทำเนี่ยเจ้ากระดาษเนี่ยนี่บ้านลำจ้ะ
จักบัดนี้เนาะผ่าบ่หรือว่าตำหรือว่าทุบหรือว่าจั่งใด เฮ็ดจั่งใด
ไทยสิ
ว่าอันหน่อไม้นี่เสร็จจักเอาบ่
ถู
แม่น
ผ่าเอา
ยามนี้ได้แซ่บอัน
ขาว
แม่น
ทุบได้บ่ล่ะ
อีหลีเด้อหวานอีหลีเด้อซุเจ้าซีมบ่เคยซีมอยู่บ่
บ่ฮู้ไปจัก
ซีมมันไม่หวานหวานเด้ <laughs> ให้ลองนำกันเบิด <laughs> ใจเมานำกันเบิดอีหลีบ่
บ่บ่เลิกเว้ย
<laughs> อย่าดอกให้ข้อยมาเมาผู้เดียวก็พอแหละ
ถ้าพูดนะเอ็มก็
อืม
เฮ็ดเฮ็ดใหญ่นี่กินคำใหญ่นี่แซ่บ
บ่ได้ขม
แซ่บ
อืม
หวาน
โอ้จักวิธีจักแนวนี้พี่น้องนี่ๆๆเพิ่นปาดปาดไปแล้วก็ ซอยๆบางคนก็มักทุบ ข้อยบ่บ่มัก
ทุบมันบ่แม่นยามนี้
ทุบทุบมัน
โอ้
มันมันบ่คักละไหมนี่
แม่นมันเป็นน้ำยามเด้อเฮาเฮ็ดนี่
อ๋อแม่นแหละยามเป็นยอดน้อยๆน่ะทุบเนาะ
อืม
แม่น
บ่ข้อยบ่มักทุบเดะ ข้อยมักผานๆแบบซี้แหละ
มันบ่แซ่บอะ
มันน่าจะมันเป็นจั่งใดมันบางทีก็อิหยังเข้าไปอยู่ในบ่อนทุบก้างก็มีบางทีก็ลิบเข้าไปในหั้น <laughs> มันอยู่ในหั้นได้ อ้าวแล้วแต่ผู้มักหั้นแหละคือว่าหั้นแหละ แต่ว่าข้อยมักผานจั่งซี้ มันสดกินหยำหยำคัก
ได้ใช่ไหม
โอ้ขาวคักอีหลีเดะ ขาวขาว มีแต่ยอดขาวๆ
จะเอาชุบปกติเบิ่มนะ
อืม
แต่เสียเชียว
หน่อไม้นี่เฮ็ดกินแนวใดก็ได้เนาะ
แม่น
อืม
เฮ็ดหลายเมนูเดะบางคนก็
กินหยังเบื่อได้กินหน่อไม้เบื่อบ่ได้
บ่เบื่อเนาะ
อืม
บ่เบื่อ
ตำบักหุ่งหนึ่ง
แม่น
แม่นแหละกินในซี้นแนวขายนี่เบื่อไวเดะ
อืม
อ่า
หน่อไม้นี่ดีที่สุดแล้วกินคู่มื้อก็ได้
แม่นๆ
โดยใจกระเพาะกันมันต้องมากี้ได้
ติแต่อย่างเดียว
ฮะ
กินหลายเจ็บกระเพาะ
แม่นบ่เออแม่นแหละเนาะกินหลายก็บ่ดีเดะมันมีมันเป็นไม้เด้
แม่น
มันบ่มีเนื้อบ่มีอันหยังผักหญ้าแต่ก็แซ่บ
แต่ก็แซ่บ
แต่บ้าก็ได้
น้องเคยเจ็บกระเพาะแต่กินยาแล้วดีแล้วกินอีก
อืม
มันอดบ่ได้เด้คันบ่กิน
อดบ่ได้เนาะแกงหน่อไม้
แม่นคันบ่กินหน่อไม้บ่รู้สิกินหยัง
<laughs> แม่นๆๆบ้านเราก็นี่แหละ
อืม
แม่นบ้านนอกคอกนาก็แนวนี้แหละ
อืม ธรรมชาติ <coughs> บ่ถึงถึงว่าข้อยสิอยู่แบบในเมืองหยังก็อย่าแต่ว่าข้อยมักกินสไตล์แบบซี้
อืม
มันกินบ่เบื่อหั้นนะ ว่าบ้าก็ได้อ่า บ่คู่คาบเลยเห็นว่าก็ตื่นมาก็หน่อไม้เนาะ
แม่
มื้อแลงกินหน่อไม้กับข้าวยามมื้อเช้ากินข้าวกับหน่อไม้ก็เบิดแล้วแหละบัดนี้
<laughs>
<laughs> มันก็บ่ได้แล้วแบบนี้ <laughs> เจ็บกระเพาะคือว่าแหละ <coughs> มันบ่มีแนวระบายย่อยเลยมีแต่หน่อไม้ในท้อง
แม่น
มีแต่ไม้ว่าง่ายซะ
มีแต่ไม้
อืม ต้องมีกินแนวย่อยนำหมักนัดเด้อแนวย่อยอาหารได้ดีกินหมักนัดลงนำหลัง
อ๋อ
หืม
หมักนัด
เนอะ
น้องบ่ค่อยมักมักนัก
แซ่บอยู่บ่
แต่ว่าเออก็ก็บ่ค่อยมักคือกันข้อยก็ได้แต่ว่ากินได้ เขาให้กินแบบว่ามันย่อยอาหารดี
มักแตงแตงโมก็บ่มัก
อืม อันนี้ก็บ่มักคือกันหมักแตงโม
มันหวานโพด
มันจักแนวใดกินแล้วมันผ่าวๆเป็นจาวโอ้กินข้อยกินแต่ในอะหยังเกาะ
แม่น
ใจอันเขียวๆมันน่ะใจขาวมันน่ะ <laughs> ตัวแดงมันบ่ค่อยกิน กินมักส้มๆหวานๆหมักหมูไร่หมักแตงไร่เรื่อง หมักหมูไร่ธรรมชาติเด้ ส่วนหลายเพิ่นอยากปลูกใส่ยาเนาะ ปลูกใส่ปุ๋ยใส่ยา
ว่าซื้อยานางหมดหมดแล้วยานางต้องไปหาไปหาอยู่สวนอีกยานางก็ได้
ยานางเบิด ไสสวนอยู่ไส
พุ่น
อ๋อมีอยู่บ่
ไกลละ
มี
อืม
โอเคมีก็ ไปอยู่ไกลบ่
ก็บ่ไกลปานใดแต่ก็ไกลอยู่สวนชุมน้องไปอันนั้นบ่าวลาวไปนำตอน
อืม โอ้
มื้อนั้นน่ะเด้ไปเก็บหมากม่วง
อืมขี่รถจักรไป
แม่น
ย่างไปบ่ฮอดดอกเนาะ
ฮอดย่างก็ฮอดแต่ว่าฟ้าว
มื้อนั้นก็ย่างเอา
อ๋อ
ไปหมกไปเอาหมกม่วง
ขนาดไปสวนยังย่าง
อืม
อันนี้แบบฟ้าวเฮ็ดกินเด้ก็เลยขี่รถ
แม่นๆๆพาไปกินเอารถไปก็ได้
ก็นั่น
ทางนั้นก็ปอกบ่ทางนั้นทางนั้นไปหาบ่ทางนั้นก็ ปอกเฮ็ดหยังน่ะต้มบ่
ก็สิต้ม
แม่น
โอ้แล้วสิต้มอันนั้นไม้หามาแต่ไสซะ
หาอยู่แถวแถวนี้แหละ
หน่อไม้ไร่บ่น่ะ หรือหน่อไม้
บางเพิ่น ไม่ไล่ไม่จักไม้ยัง
ละไม้บง
ไม่
หน่อไม้บงบ่ได้คือกันบ่กับหน่อไม้อันนี้
บ่คือ
ต่าง
ต่างอันนี้หน่อไม้หยังซะอันนี้
บ่คือ
ละไม้นี่มันมีมันมีหนามเด้กกมัน
อื ม
หน่อไม้นี่คันหาหน่อไม้อยากได้ยอดตัวอยู่ข้างในนี่พบนี่พริกคือพี่ก็ซื้อเลย
<laughs> บ่อยากขึ้นสภาพ
<laughs> แม่น
บ่อยากขึ้นสภาพเลยเนาะก็ว่าตัวใดมันอยู่ในน่ะ
ฉันน้องนั่นตอนชำยังชำนี่น่ะไปหาหน่อไม้นั่น
อืม
โอ้
ซ้ำพี่
ย
ยากยากก็เอา
<chuckles>
ยากยากก็ขึ้น
มือหมด
อ
นี่
บาท
ืม
นี่มีพบในบุเป็นตาเบิ่งวีจนบ่ได้
มีแต่ <laughs> คือคือพี่ก็ซื้อออกแต่
เอ้าบ่ได้ใส่หมวกบ่
กกละไม้ ใส่คือกัน
มันมันยากใส่หมวกเฮาหาหน่อไม้
แต่ มันมีน้ำมีน้ำเด้มัน
อ๋อมันเกาะเนาะ
มันก็
เกาะ
เปอะปะเลย
แม่นย่านบ่ได้ย่านบ่ได้หน่อไม้ย่านหมู่ได้
ผม
เออ
หลายก็พอแห้งแล้ว
ญาติกัน
แม่น
แม่น
ผมดึงเอาดึงเอาครับหมดอยู่
<chuckles> แม่นๆ โอ้เข้าใจอยู่
บัดเมื่อฮอด
กกละไม้
เข้าใจอยู่
เฮือนนั่น
ก็โต
ได้เงินบางมื้อสามพัน สามสิบแต่ผมนี่ยุ่งมา
เออ
สิบห้าบางเทื่อ
แล้ว
เออ
สิบห้าสิบพัน
เออ
ก็ดีใจแล้ว
อืม
ดีใจเนาะ
ได้ฉันนั้นแม่น
อ่ะอย่าแหละเฮ็ดจั่งใดแหละอืมอยู่กับธรรมชาติก็ต้องไปหาแบบธรรมชาติ
แต่ก็ม่วนอยู่ได้ไปทางไปทางใดก็มีแต่คนไปทางใดก็มีแต่คนเขาญาติกันหาหน่อไม้เด้
<chuckles> ก็ม่วนแหละ อืม
ผู้ก็ไปเทิงผู้ก็ไปลุ่ม
อ๋อ
ผู้หนึ่ง
อืม
ผู้ก็อยู่บ่อนกลาง
หาลำผู้หนึ่ง
<chuckles> ม่วนแล้วไปหาหน่อไม้ก็
หลายคน
บัดเมื่อนั่นอีกคันไปหาไกลนี่อองอีกเขาก็หิว
อ้อง แล้ว
ซำนี่นะเมื่อบางเทื่อยังบ่ทันเมื่อนำเนาะ
แม่
ไกลบ่
อองแม่นคันอยากได้หลายนั่นหาบ่อนไกลบางเทื่อบ่อนไกลก็หมดหมู่หาก็มี
เออ โอ้ยเนาะ
อองเมื่อยอองแน่โอ้ยหิวข้าวก็
<chuckles> อา
หิวข้าวแน่
พอแห้งจนบ่มีแห้ง
หาก
เออ
หากล้วยกล้วยก็บ่มี
<laughs> อยากจะต่อว่ากล้วยก็บ่มี
แม่น
เห็นกล้วยญาติกัน
กิน เออ
แม่นเห็น
ขึ้นกกกล้วยก็ขึ้น
โอ้โอ้แสดงว่าม่วนอีหลีทั้งม่วนทั้งเมื่อยทั้งอันหิวเนาะ
แม่น
อืม
<chuckles> อยู่ในหั้นรสชาติเดียวกันเลยเอ่อต่อไปบ่ถือข้าวไว้เนาะ
บ่ได้ถือ
ถือนั่นเด้ บ่ได้ถือเลยยากถือข้าวนำบ่
แม่นยัก
อืม
เฮาไปหาหน่อไม้
อืม
ลงน้ำแน่
ตุก
ขึ้น
บางเทื่อ
น้ำอีกเนาะ
ภูแน่
เออ
บางเทื่อน้ำน้ำ
มันยากถือ
บ่
ใหญ่เด้เพิ่นตกมันเปียกเข้า
อ๋อมันยากถือ
อีหยังก็หาหน่อไม้บ่แม่นว่าหาใจเย็นหาใจร้อนเนาะ
อืม
ย้านบ่ได้หน่อไม้หมู่ไปก่อน
อืม <chuckles>
ไปเฮ็ดไปแล่นไปแล่นยัน
แม่นแล้ว <chuckles>
คนหลายเด้
บัดเมื่อนั้นได้กระเป๋าหนึ่งนี่ก็พอแห้งได้
ตอนตอนไปน่ะคือบ่เมื่อยเนาะบัดอองมาน่ะติ
โอ้ แม่บัดกลับน่ะโว้ยบ่
อ่าแต่บัดตอนกลับ
จนบ่อยากเว้าหนักหน่อไม้อีก
คิวซีกะ
อองหน่อไม้อีก
นักโทษปะไหนคะ
อ๋อ แม่นแล้วช่วงแต่กี้เนาะ
แม่น
ทั้งม่วนทั้งเมื่อยทั้งหิวข้าวหิวน้ำ
แต่ก็ม่วนได้ตอนยังน้อยน่ะก็ม่วนได้ได้เงินซื้อขนมกิน
อืม อืมแม่นๆๆ
นะบัดตอนแลงนะหาหน่อไม้อีกหันตอนเช้าหาหน่อไม้ขายตอนแลงหาหน่อไม้กิน
อืม โอ้
นัวกะเหลือกะ
คักๆ <clears throat> ใส่กระเป๋าบ่อองไปบ่
แม่นใส่กระเป๋ากระเป๋าแต่บางเทื่อกระเป๋าแบบนี้บางเทื่อกระเป๋ากระเป๋าหนะเด้
อ๋อ อืม
กระเป๋าเฮ็ดโอ่งนี่
อาๆแต่ที่ว่าเพิ่นใช้พื้นน่ะบ่
แม่น
อืม
โอ้เห็นอยู่เพิ่นใช้พื้นบ่ได้แบกเป็นลำมามีแต่ตัดชิ้นๆยัดใส่ยัดใส่เนาะ
แม่น
อืม
เต็มกระเป๋าแล้วก็มาแล้วบาดนี้
มาโอ้กว่าสิเต็มกระเป๋านั้นมันบ่ง่ายเลยซำนี้หักก็มาบางเทื่อซำนี้บ่มีก็
<chuckles> เออ อื ญาติกันเนาะม่วนแล้วเดี๋ยวญาติผมก็บ่สนญาติข้อยได้แล้วก็
แม่น บ่สน บัดเมื่อฮอดเฮือนนั้นซื้อยาสระอีกได้
โอ้โต
ซื้อยาสระนั่นก็หวีผมนั่นก็ยากโอ้ยุ่งไปยุ่งมา
อืม
เมื่อนั้นไปอาบน้ำห้วย
อา
อืม
อาบน้ำห้วย
อาบน้ำห้วยอีก
โตนนำโอ้ม่วนนะอยู่บ้านนอกนี่
แม่นๆ
สิเงินทองนะบ่มีแต่
บ่เป็นหยัง
แม่น
ถึงสิบ่มีเงินทองก็มีของอยู่ของกินเด้สาระน้อยเราก็ได้อยู่แบบธรรมชาติกินอาศัย
แม่น โอ้ยโต
เงินทองก็อยู่ในเมืองก็ออกมาซื้อกินของเก่าได้ซื้อของกินมาใหม่ก็คือเก่าหาก็
แม่น
อ่าแล้วเรียบร้อยบ่บัดนี้
นั่นไม่โทษตามนะจะ นั่นไม่โทษ
แหละ
มาบัดนี้
ตามนะจะไม่จะไม่จำเสีย
ขั้นตอนต้ม
อืม
<coughs> ยังยังรอท่า
ยังทาข้าวสุกก่อน
ข้าว อ๋อมีมีขี้ไฟเดียวเนาะอ๋อมี
แต่ว่าแกงหน่อไม้แล้วบัดบ่มีข้าวแล้วละ
โอ้แม่นแล้วต้องได้นึ่งข้าวก่อนโอ้ยสุกแป๊บเดียวข้าวแป๊บเดียวข้าวเดียวข้าวเดียวเอาซะพี่น้องถ้ารอพู้นแหละถ้าการแกงขั้นตอนแกงก่อนพี่น้องขั้นต้มเนาะโดยโดยเนาะพี่น้องบัดนี้ก็แกงหน่อไม้ก็ขึ้นสู่เวทีเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเนาะ
แม่น
<laughs> ทางอันแม่ครัวเฮาป้อหลายคนเลยเอาสบายดีใหม่เด้อสบายดีบ่สุขุสุคนพี่น้องเอ้ยสบายดีพี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกันเนาะทาง เอฟ ซี พี่น้องเอ้ยเอ่อโตมีหยังแหน่นี่นี่มีหยังอันนี้โอ้ละคร <laughs> บ่แม่นหนัง <laughs> ละครละคร โอ้พี่น้องเอ้ยครั้งแรกพี่น้องเนาะที่ได้กินข้าวแกงหน่อไม้พี่น้องเนาะมาสุดนี่ปอโตดนแล้วบ่ได้กินแกงหน่อไม้
เดี๋ยวมาเจาะบอลนั่งชักเงียบๆจัง
กับทาง
เงียบบ่
อ่าสาวเหล่าน้อยแล้วก็
ยีเลยบาบาของ
น้องน้ำเซแล้วก็อ่าน้องไม้น้องทายเนาะ
ชิดติดอ่ะ
อ่า
โอ้ยัง
มามาพี่น้องกินข้าวแกงหน่อไม้นำกันบัดนี้โอ้มีเห็ดหูหูหนูบัดนี้เนาะ <laughs> หูหนูหูหมูบัดนี้เอ้าต่อต่อ
ว่ามึงเนี่ยกูงานจังเนี่ย
มามาลงมือลงมือพี่น้องเอ้ยบัดนี้มาบัดนี้
ใช่จ้าแก
ลงมือซีมมันก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะอ๋อซีมเบิ่งแกงหน่อไม้ก่อนพี่น้องเอ้ย
ใส่มือจางเหมือนจ้า นี่แต่ใช่เคยใจ
เป็นจังได อ๋อ
อันมานะจ้า
อืมอืมจ้า
เคยกลัวจีฮะ
อืม
ก้อย
แกงแกงจักคนแกงเบิดบ่หรือว่าแกงผู้เดียวอันสีมือนี่
ไม่น้อยแกง
โอ้เบิ่งเบิ่งขาวคักเลยหน่อไม้นี่เนาะอืมเอ้าเนี่ยนี่
เจียนนะเจียนอาจารย์กันน้ำเด้อ
ลงลิฟต์เอง
อืมเอ้ยมันน่ะ
อืม
คือไอ้เปลือยๆมันก็ไอ้
เรื่องเลยเรื่องนัวนัวพอดีบ่เค็มบ่จาง
เอายานเค็ม
อืมพอดีแล้วบ่เค็มบ่จาง
ตุก็ลึกจะจางในหันเอาตุ
อ๋อตัวติบเข่าพี่น้องเอ้ย
เจ๊มีดังเหรอเออมุยเด้อเหรอ
โอ้ เต็มติ๊บเลยเครื่องติ๊บเลย
หากันนึ่งใหม่ๆ
โอ้หนึ่งใหม่ๆเขาฮ้อนๆแกงหน่อไม้ฮ้อนๆเนาะเข้ากันเลยครับเอ้ยโพดโพลิ้นมามาพี่น้องมากินข้าวนำกันติ๊บนี่บ่น้อยผู้เดียวเลยเบิดเลยนี่ <laughs> เบิดเลยติ๊บเดียวนี่ <laughs> ปลาเขากินเบิดนี่ยันผู้และสูงอย่างกกล้วยอยู่แล้วนี่ <laughs> เออเอาเอากินกินพี่น้องนี่กินหูหนูก่อนจากบาทพี่น้องเอ้ยบ่กินหูหนูแต่ดนละ อืม อืม ละครบัดนี้พี่น้องเข้ากันเลย อืมยังกรอบ <laughs> โดนแล้วพี่น้องนะเป็นเดือนแล้วพี่น้องบ่ได้กินข้าวกับทางอ่าสาวน้อยกับน้องน้ำเซเพิ่นเนาะ ก็ยังบ่ได้เข้าไปเยี่ยมไปยามทางน้องน้ำเซเพิ่นเลยเนาะ
บ่ได้น้ำเท่แล้วนะ
เดี๋ยวมื้อหน้ามื้อใน เออลืมน้องน้ำเที่ยงบัดนี้ <laughs> บ่ได้เซแล้วเฮือนเที่ยงเฮือนนั่นแหละบัดนี้ <laughs> อืม โอ้ทางน้องไม้น้องทายเพิ่นก็มากินนำกันพี่น้องเอ้ย โอ้มีแจ่วอีกยังบ่เผ็ดพอว่ะ <laughs> เออกินกับมันนี่เนาะ
โดย
มีผักคะพร้อมพี่น้องเอ้ย อืมผักคะ แม่นก็อ่าพี่น้องฝั่งไทยเขาเอิ้นหยังก่อผักอันนี้
บ้านดอก
แม่นบ่ฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นผักหยังก็ลืมเลย
โอ้โห
บ่ฮู้บ่ หยังน้อลืมเลย สะอมบ่สะอมสะเอ็มเพิ่นเว้า อืม
เบิ่งเห็นกันแล้วគេ ក្លឹងក្លឹងបួយให้จานตัวมาเกตยับ
เบลอเบลอคุยบรู
อืม
เลยได้หลายได้บุ้ยจากละ
ไหนต้องให้
อืมแต่บุ้ย
สุดยาไฟสุดเด็ดจมแบบกัน
ครับๆน้องน้ำของน้ำจะแล้วเหรอบ่
จบใจนะ
โดยแล้วแล้ว
อืมแล้วแล้วเนาะ
ใช่
อืมมายังก็แล้วบ่แล้ว เดี๋ยวมีโอกาสสิเข้าไปเยี่ยมยามครอบครัวเพิ่นพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งเฮือนซานเพิ่นเป็นจั่งใด คุมื้อนี้เป็นจั่งใดเฮือนซานกันเนาะบ่แม่นปิ้นหลังคาลงหลุมบ่ <laughs> เปลี่ยนใหม่แล้ว
บ่
คือแน่นหนาดีเนาะเฮือนเจ้าบ่ได้รั่วได้เหี่ย อืม
อืม
เอารู้เลยหวดเลย
อร่อย
ทำอันเนาะ วันลูกเอง
น่ากระจาจ้ะ
แม่งเอ้ย กินน้ำแกงหน่อไม้ตอนเที่ยงเข้ากันเลย
แซ่บเนาะ
แม่นกินตอนเช้าก็บ่แซ่บเนาะ
เนาะ
ตอนเช้าตอนแลงมันต้องตอนเที่ยงตำบักหุ่งคือกัน
โอ้โห
อืม อืมแมงยังได้ฮ้องบาดนี้ เสียงกะกี้
ตีเนิมนะฮะ
หือ
แข็ง สุกสุกเกินไป
<laughs> สุกเกินไปบ่ อืม
จะเบิ่งพอดีฮะคัน
เด้อ
ก็ดีอ่ะ
คือแขวสิหักเลยเนาะ
มันเย็นๆเลย
<laughs> อืมยังกรอบๆหนังเค็ม
กินกับ
อืม
ตำมะฮุงตำข้าวปุ้นแซ่บ
อืม น้ำแกงหน่อไม้ตอนเช้าตอนเย็นจี้ข้าวจี้จ้ำก็แซ่บแล้ว
จ้าคือมันบ้วยเลย
ไหนละบัว โอเคบัวค่ะจะไปด้วย
อืมต้องจับแล้วก็เป่าเลย
อืม เอาไปเอาบันค่ะ
เดินเดินจ้าเดินไปจาก
ตายจ้าสิครับ
เดินจ้าหันไปกันน้ำเชื่อมเลย
อืม
คือเราก็หาจำไปใจทากันอย่าลืมฮะ
อืม
ก็มาเอาตามมา
บ่ฮู้เลยพี่น้องเอ้ย <laughs> จักว่าหยัง
ว่าว่าแซ่บกินหน่อไม้ตอนเย็น
อืม
เออต่ออ่ะค่ะ
อ่ะน้องพี่น้องตอนนี้ก็ ขออนุญาตกินเด้อบาดพี่น้องเอ้ยบาดนี้เนาะ <laughs> ขออนุญาต กินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้องเนาะอ่าหลังจากเสร็จแล้วก็ไปพุ่นละไปหาทางประตู แปดปีเจ็ดปีก่อนพี่น้องเนาะโดยโดยไปพี่น้องลงมือบาดนี้